สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยสำหรับพอดแคสต์รายการ Global Lab นะครับ โดยมีผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai XSpring เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ โดยเราจะเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือช่วงระหว่างสัปดาห์วันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ดัชนีตลาดหุ้นต่างประเทศหลักก็คือตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยต่างก็ปรับตัวลงทั้งสองกระดานนะครับ โดยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่สองนะครับ โดยลดลง ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ระหว่างสัปดาห์ แล้วก็มาปิดท้ายสัปดาห์ที่ระดับ สี่พันเจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์เก้า จุดนะครับ โดยมีปัจจัยเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ยังออกมาแข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นยอดค้าปลีก แล้วก็ตัวเลขการจ้างงาน ซึ่งก็ยังสนับสนุนให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้ชะลอตัวลงอย่างที่คาดนะครับ รวมทั้งผู้ว่าการเฟดเนี่ยก็เริ่มออกมาให้สัญญาณการดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดอีกครั้ง ทำให้นักลงทุนกังวลว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดจะยืดเยื้อกว่าที่ตลาดเคยคาดการไว้นะครับ โดยเฉพาะวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีตลาดเนี่ยก็ปรับตัวลงแรงนะครับ จากที่ต้นสัปดาห์เนี่ยก็ยังเป็นการซื้อเก็งกำไรดันดัชนีปรับขึ้นได้นะครับ โดยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นที่ฉุดดัชนีก็ยังคละกันนะครับนำโดยหุ้น Microsoft นะครับ ถัดมาก็จะเป็นหุ้นจากกลุ่มพลังงานอย่าง Exxon Mobil แล้วก็ Chevron นะครับ แต่ดัชนีก็ได้หุ้น Apple แล้วก็ Tesla มาช่วยค้ำ ส่วนดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยปรับตัวลงมา สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ระหว่างสัปดาห์นะครับ มาปิดที่ระดับ สองหมื่นเจ็ดร้อยสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง จุดนะครับ ทั้งนี้เนี่ยนักลงทุนก็ขายทำกำไรจากที่ดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยปรับตัวขึ้นแรงมาก่อนหน้านะครับ ในขณะที่ยังไม่มีข่าวบวกใหม่ๆมาสนับสนุนการปรับขึ้นของดัชนี โดยเฉพาะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะมีออกมา โดยแรงขายก็มีต่อเนื่องในหุ้นที่นำดัชนีมาก่อนหน้านะครับ นับตั้งแต่ อาลีบาบา เทนเซ็น เหมยฉวน ก็ เอ ไอ เอ รวมทั้งยังมีหุ้นไบโอเทคอย่างอูซิไบโอด้วย ทำให้ในพอดแคสต์ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะครับ ที่จะมีออกมานะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็ปรับตัวลงมาแล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนถึงวันจันทร์ที่ผ่านมาหากนับตั้งแต่เทศกาลตรุษจีนนะครับ ปลายเดือนมกราคมเนี่ย แต่เราก็มองว่ารอบนี้เนี่ยก็เป็นเพียงการปรับฐานชั่วคราวนะครับ หลังจากที่ดัชนีตัวนี้เนี่ยดีดตัวขึ้นมาแรงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในช่วงระยะเวลาเพียง สาม เดือนนะครับ นับตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมปีก่อนนะครับ ทางนี้ก็มาจากข่าวการคาดการณ์และก็การประกาศเปิดประเทศของจีนนะครับ ในขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยก็ยังไม่มีสัญญาณการฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อย่างตัวเลขยอดขายรถยนต์แล้วก็บ้านเนี่ยก็ยังคงตกต่ำนะครับ ในขณะที่ยอดใช้จ่ายบริโภคในช่วงวันหยุดยาวช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยก็ยังไม่ฟื้นตัวเท่ากับช่วงก่อนเกิดโควิดนะครับ รวมทั้งก็ยังไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ๆอย่างที่ตลาดคาดหวังไว้นะครับแต่ว่านะครับในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้เนี่ยก็จะมีการประชุมรัฐสภาและก็การเข้ารับตำแหน่งของทีมบริหารของรัฐบาลชุดใหม่นะครับอย่างเป็นทางการและคาดว่าจะมีการประกาศนโยบายต่างๆออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นเราเชื่อนะครับว่านโยบายแรกที่รัฐบาลจีนจะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนก็คือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคนะครับจากขนาดของประชากรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับถึง หนึ่งจุดสี่ พันล้านคนเนี่ยซึ่งในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากมาตรการการคุมเข้มจากการระบาดของโควิดนะครับรวมทั้งภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ปรับตัวลงนะครับและเป็นไปตามที่นายสีจิ้นผิงผู้นำจีนเนี่ยกล่าวสุนทรพจน์ในที่ประชุมคณะทำงานเศรษฐกิจส่วนกลางนะครับว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนทั้งในเขตเมืองและก็ชนบทที่มีรายได้น้อยถึงปานกลางนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มชนชั้นที่มีความต้องการใช้จ่ายบริโภคมากที่สุดนะครับแต่ก็ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดจึงต้องมีการสนับสนุนสินเชื่อเพื่อการบริโภคนะครับโดยเฉพาะสำหรับรถยนต์ที่ใช้พลังงานรูปแบบใหม่ซึ่งก็หนีไม่พ้นนะครับว่าจะต้องเป็นรถยนต์ไฟฟ้านอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการบริการรักษาดูแลผู้สูงอายุทั้งนี้เนี่ยจีนจะเป็นต้องพึ่งพาภาคการบริโภคในประเทศนะครับเพื่อกระตุ้นให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับมาฟื้นตัวเนื่องจากภาคการส่งออกก็ยังอ่อนแอจากการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจโลกที่ได้รับผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของอัตราเงินเฟ้อนะครับส่วนภาคการก่อสร้างก็ยังชะลอตัวลงจากภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ยังมีปัญหาอยู่ นอกจากนี้เนี่ยภาคครัวเรือนของจีนก็ยังมียอดหนี้สินเชื่อเพื่อกู้บ้านนะครับสูงถึง สามสิบเก้า ล้านล้านหยวนนะครับหรือว่าประมาณ ห้าจุดเจ็ด ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งทางการจีนเนี่ยก็ไม่อนุญาตให้ทำการรีไฟแนนซ์หนี้เงินกู้อสังหาริมทรัพย์ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าเดิมได้นะครับก็ทำให้คาดว่าธนาคารกลางจีนเนี่ยจะมีการประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ภายในเดือนมีนาคมนี้นะครับหลังจากที่คงอัตราดอกเบี้ยมาเป็นเวลาสักช่วงหนึ่งซึ่งการปรับลดอัตราดอกเบี้ยก็จะช่วยให้ผู้บริโภคชาวจีนเนี่ยมีเงินได้เพื่อการจับจ่ายใช้สอยและก็เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจจีนเนี่ยให้กลับมาเติบโตได้อีกครั้งนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยตลาดคาดการณ์ จี ดี พี จีนในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะโตประมาณ ห้าถึงห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งข่าวการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของจีนเนี่ยก็จะส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นจีนและตลาดหุ้นฮ่องกงอย่างมีนัยยะ ในขณะที่ประเทศจีนเนี่ยก็ไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆอย่างประเทศในตะวันตกนะครับที่มีการให้เงินช่วยเหลืออย่างของไทยก็มีโครงการคนละครึ่งเป็นต้นนะครับแต่ที่ประเทศจีนเนี่ยก็ยังไม่เคยมีนโยบายแจกเงินดังนั้นเนี่ยการช่วยเหลือของรัฐบาลจีนก็จะเน้นการช่วยเหลือภาคธุรกิจให้ดำเนินงานต่อไปได้นะครับเพื่อทำให้มีการจ้างงานอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็มี รัฐบาลท้องถิ่นบางมณฑลนะครับมีการให้ voucher แก่ประชาชนไปใช้ในการซื้อหาอาหาร และก็การใช้จ่ายในการท่องเที่ยวการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับนอกจากนี้เนี่ยทางการจีนก็ยังให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยมีการปล่อยสินเชื่อระยะกลางถึงระยะยาวที่เป็นสินเชื่อก้อนใหม่ให้กับธุรกิจนะครับก็เป็นสถิติใหม่ในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับซึ่งก็สูงถึง สามจุดห้า ล้านล้านหยวนหรือว่าประมาณ ห้าแสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งก็มากกว่าที่ปล่อยในเดือนธันวาคมปีก่อนถึง สาม เท่าตัว เนื่องจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนเนี่ยจะเน้นไปที่ภาคการบริโภคก่อนนะครับโดยเฉพาะผู้บริโภคที่มีรายได้ปานกลางถึงน้อยที่ส่วนใหญ่เนี่ยอาศัยอยู่ในเขตเมืองรองและก็ชนบทนะครับแล้วก็ชาวจีนจำนวนมากเนี่ยก็ยังสั่งซื้อสินค้าทางอินเทอร์เน็ตแม้ว่าอาลีบาบาเนี่ยจะได้ผลบวกจากการเพิ่ม ขึ้นของการจับจ่ายใช้สอยนะครับแต่เรามองว่าหุ้นอีคอมเมิร์ซที่จะได้ผลบวกมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นหุ้นที่ชื่อว่าหุนตงดาเน็ตเวิร์กนะครับซึ่งทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซที่เน้นการทำตลาดในเมืองรองของจีนโดยเฉพาะนะครับโดยในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบ เนี่ยมีประชากรที่พำนักอาศัยในเขตเมืองรองของประเทศจีนเนี่ยมีจำนวนถึง หนึ่งจุดสองสาม พันล้านคนนะครับหรือว่าประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรจีนทั้งประเทศนะครับโดยบริษัทนี้เนี่ยก็ยังมีอาลีบาบาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นอันดับที่สองนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะบริษัทนี้เนี่ยก็มีมูลค่าการทำธุรกรรมผ่านแพลตฟอร์มของบริษัทเนี่ยสูงเป็นอันดับหนึ่งนะครับในเขตเมืองรองและก็เป็นอันดับสามของทั้งประเทศจีนนะครับ ตัวย่อของหุ้นตัวนี้ก็คือ เก้าแปดเจ็ดแปด นอกจากนี้เนี่ยเราคาดว่าจีนเนี่ยจะมีการออก Special Bond นะครับเป็นมูลค่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านหยวนนะครับ หรือว่าประมาณ สองจุดสอง ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับเพื่อนำมาลงทุนโครงการสาธารณูปโภคพื้นฐานแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนทั้งนี้เนี่ยในการลงทุนโครงการสาธารณูปโภคเนี่ยนอกจากการลงทุนในด้านพลังงานทดแทนแล้วเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างโครงข่ายในการขนส่งนะครับโดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูงนะครับซึ่งหุ้นที่คาดว่าจะได้รับประโยชน์เนี่ยก็จะมีอย่างหุ้น ซี อาร์ อาร์ ซี นะครับซึ่งเป็นการขนส่งทางรถไฟในประเทศจีนนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยถือว่าการขนส่งหลักในประเทศจีนเนี่ยที่มันมีอาณาเขตกว้างใหญ่เนี่ยก็คือต้องพึ่งจากโครงข่ายรถไฟนะครับนอกจากนี้เนี่ยความต้องการสินค้าที่กำลังเพิ่มขึ้นจากการขยายตัวของตลาดอีคอมเมิร์ซของจีนเนี่ยก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้จีนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องพึ่งเส้นทางรถไฟนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีโครงการลงทุนที่เป็นเมกะโปรเจกต์ที่มาจากแนวคิดของนายสีจิ้นผิงนะครับที่เรียกว่า One Belt One Road หรือว่าโครงการเส้นทางสายไหมศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งปัจจุบันหุ้นของ ซี อาร์ อาร์ ซี เนี่ยก็ซื้อขายในตลาด สอง ตลาดนะครับก็คือตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้ที่เป็น A share แล้วก็ตลาดหุ้นฮ่องกงที่เป็น H share นะครับที่ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็มีตัวย่อก็คือ หนึ่งเจ็ด หกหก และอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่จะน่าจะได้รับผลบวกจากการนโยบายการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับก็คือตัว Techtronic นะครับหรือว่า Techtronic Industry นะครับตัวย่อก็คือ หกหกเก้า นะครับที่เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเครื่องมือช่างที่ได้ที่จะได้ผลบวกจากการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของรัฐนะครับปัจจุบันเนี่ยบริษัทก็มีส่วนแบ่งตลาดในเครื่องมือไฟฟ้าเนี่ยใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลกนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเครื่องมือช่างของบริษัทเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับของผู้ใช้ทั้งที่อยู่ในภาคครัวเรือนจนไปถึงภาคอุตสาหกรรมนะครับนอกจากนี้เนี่ยตัว Techtronic Industry เองเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้ผลบวกจากแผนลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของนายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐสำหรับหุ้นพลังงานทางเลือกนะครับรอบนี้เนี่ยเราขอเลือกตัว อี เอ็น เอ็น Energy นะครับหรือว่าตัวย่อก็คือ สองหกแปดแปด นะครับบริษัทนี้เนี่ยก็มีทำธุรกิจด้านการจัดส่งพลังงานนะครับโดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติที่เป็นก๊าซหุงต้มหรือว่า แอล พี จี ไปยังอุตสาหกรรมและก็ครัวเรือนของประเทศจีนนะครับซึ่งพอมีการกระตุ้นเศรษฐกิจปุ๊บเนี่ยความต้องการบริโภคก็จะสูงขึ้นนะครับแล้วก็คาดว่าความต้องการการใช้ก๊าซหุงต้มหรือว่า แอล พี จี เนี่ยก็น่าจะมากขึ้นเช่นกันนะครับ สำหรับหุ้นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเนี่ยก็มีหลายตัวที่น่าสนใจนะครับแต่รอบนี้เราขอเลือกตัว บี วาย ดี นะครับตัวย่อก็คือ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเจ้าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของจีนนะครับซึ่งจุดแข็งของบริษัทนี้เนี่ยก็คือการเป็นผู้ผลิตตัว เอ็น อี วี ที่มี supply chain ไปยังการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าของตนเองนะครับซึ่งต้นทุนแบตเตอรี่เนี่ยก็มีสัดส่วนประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของการผลิตรถยนต์ อี วี นะครับอันนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ บี วาย ดี เนี่ยสามารถผลิต อี วี ด้วยต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า แล้วก็สามารถตั้งราคาจำหน่ายที่สามารถแข่งขันกับคู่แข่งหลายรายได้ครับ เราก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับซึ่งก็เป็นบริษัทที่จำหน่ายเครื่องมือแพทย์นะครับมีชื่อว่าซันดงไหวเก่ากรุ๊ปนะครับตัวย่อก็คือ หนึ่งศูนย์หกหก นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นเครื่องมือแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดใน บรรดาอุปกรณ์การแพทย์ที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับรวมทั้งเป็นเจ้าของของบริษัทที่ผลิตเครื่องมือฟอกไตที่มีการจำหน่ายไปทั่วโลกนะครับแล้วก็เป็นการรับเทรนด์นโยบายของทางการจีนนะครับที่ต้องการดูแลผู้สูงอายุนะครับทำให้มีความต้องการบริการด้านการแพทย์ตามมาซึ่งก็จะส่งผลบวกต่อความต้องการผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์นะครับโดยผู้เชี่ยวชาญคาดว่าตลาดเครื่องมือแพทย์ของจีนเนี่ยจะเติบโตในอัตรา สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแล้วก็จะมีมูลค่าถึง หกแสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ก่อนปิดท้ายรายการนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศก็สามารถลงทุนได้กับ เค ที เอ็กซ์ ผ่าน เค ที เอ็กซ์ Intertrade แล้วพบกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ